Robbie, yeah! That's good.
คือต้องบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชม คือผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะกลับ respawn กลับมาเกิดเมืองเดิม แต่เราจะไปดูกันแล้วกันว่าเราจะไปทวงคืนได้ไหม จะไปทำอะไรกินเกียร์ได้มั่งอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูนะว่า คือเมื่อกี้เราตายกันไปหมดแล้ว คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก มีเสียงผู้หญิงด้วย ครั้งแรกเนี่ยมีเสียงผู้หญิงเข้ามาในเกม DayZ กูเนี่ย ดีไม่ขอเด้า
พาใจ
<laughs> คาใจต้องกลับไปดู คือผมไม่ได้หวังว่าผมจะ
เออพี่เลยไอ้ผู้หญิงตายปะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ใครเป็นผู้หญิงกันแน่เลยอ่ะ เสียงแม่งปนกันไปหมดอ่ะ แต่รู้มีผู้หญิงแน่นอน แล้วเฮ้ยเฮียซอมบี้ไล่กูอีกแล้ว เวลากูไม่มีอาวุธนี่ขยันไล่กูจัง เอ้ยเห็นแต่เสียงฮะ กรุณาอย่ามาแต่เสียงฮะ เพียงแค่เธอแค่เอ็นดู มาผมไม่ได้หวังว่าจะชนะมันนะ แต่ผมหวังว่าผมจะเจออะไรมั่ง
จะได้เปลี่ยน
เฮ้ยมันเป็นวันแบบให้น้องๆได้ผ่อนคลายแล้วก็จะจัดให้วันหยุดไม่หยุดหยุดไม่หยุดไม่รู้กูอัพขึ้นมาไหนเดี๋ยวก็ดูกันเอาเอง <laughs> โอเค
อืม <laughs>
ไป ตายเป็นตายฮะงานนี้ เราแค่จะเก็บวุธแล้วก็วิ่งหนีไป
จะทันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
รู้สึกว่าตัวนี้น่าหล่อขึ้นนะเนี่ยตัวใหม่ไหมตัวละครใหม่ฮะ
ถ้า ผมมาเปิดปะ
ใช่ปัดเป๋ปัดเป๋
<laughs> แขนมันดูล่ำๆไม่รู้อะเดี๋ยวบึกบึกดิ
ดูนะฮะ เราต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ ใส่ลูกชิ้นเพิ่มเข้าไปด้วย
ทุยนะมาคุยเรื่องพิเศษกันดิ
<laughs> จะตายอยากเล่นอย่างเงี้ย
วันนี้ มีทั้งวันเลย แกตลอดเลย
<laughs> ไม่มีแก้นี่ไม่หาเลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมงง
แม่งอยู่แน่ตอน
อ้าว ชิบหาย
อะไรวะ
ผิดซอกหินกางเกงรูนเฉยเลย ออกมาละ กางเกงรูนแต่ขาไม่หักเออดีจังเลย โดดน้ำเล่นดีกว่า
เฮ้ยพี่มีกุญแจอยู่อันนึงว่ะ เอาไปได้เผื่อมันใช้เผื่อมันอาจจะใช้ประโยชน์ได้ เฮ้ยไอสัตว์เจอศพ ศพเก่าเจ้าเดิม เฮ้ยของกูปะวะ ไม่รู้นะกูเก็บแล้วโอ้โห AKS แม่งปลดกระสุนด้วย เฮ้ยแต่กระสุนแม่งใช้ได้อยู่นะเว้ย เฮ้ยมีกระสุนอยู่มีกระสุนอยู่ เองเสื้อเกราะเองใส่เสื้อเกราะ UK ใช่ไหมแล้วก็ไม้เอ้ยนี่มันศพเองนี่หว่า
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
ศพเองศพเอง
มันยิงผมข้างบนนะพี่
ใช่ใช่
ระวังระวัง
เดี๋ยวแป๊บ โอเคกระสุน10 นัด โอเค กล้องเดี๋ยวไว้ที่หลัง อ่าฮะเย็บ มา ลองดู ตรงนี้ฮะ
สักต้นเหรอเฮ้ย
ตรงนี้คือจุดที่เราบริการกันไปเมื่อกี้นะฮะ มันยังอยู่ไหม เหมือนจะไม่อยู่แล้วว่ะ
ไม่ถูกแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเผื่อแม่งโผล่มาโป้งป้าง
อะไรที่
ก็เป็นได้
เอาวะ
แต่เสียงซอมบี้ดังเรื่อยๆนะโอ้โหดูแต่ละท่าศพตายดิ น่ารักฟรุ้งฟริ้งนั่นนั้นเนี่ยฮะ แม่งมีปืนโมซินด้วย
มุงมิงฟุ้งฟิง
โอเคถือว่าเหี้ยเปลือกปลาไฟเขียวทำไมเนี่ย โหกระสุนศพ drop เยอะมากไอ้ศพ drop ตุ้ยศพเยอะมากนะฮะ ศพตายเยอะมาก
สุด
UK เนี่ยไอ้คนนี้แหละแต่คนที่ผมยิงมันตายไงแต่ไอ้คนที่นอนอยู่อะไม่รู้แม่งหายไปไหน เดี๋ยวให้กูเจอแล้วกัน
ๆคือไอ้คนที่ยิงผมอ่ะมันกำลังโดนศพคนที่นอนอยู่นะ
อ่าฮะ
น่าจะเป็นคนที่พี่ยิงตายอ่ะ
ส่วนศพกูก็หายไปไหนเลยก็ไม่รู้ เก็บไม่ได้วะ มีแต่กางเกง ไอ้เหี้ยนั่นหายไปเลย เดี๋ยวศพค่อยไว้หลังไปตามล่ามันก่อน เผื่อจะเจอ จะได้แก้เชือกฮะ ไม่แก้มุกอะแก้แค้นเนี่ย
แค่เชือก
แก้แค้นโอ้ยมุก
แขน
เฮ้ยเหมือนมันตายแล้วว่ะ ใครวะเนี่ยไอสัตว์มันนอนตายข้างบนศพเน่าด้วย
แขนเชือก
แต่ยังได้ยินเสียงสปริงกระสุนเรื่อยๆนะเว้ย
เชือกแขน ไม่ใช่มันเหอะ
จะไปคิดเลยสัตว์กูเล่นมุกไปงั้นแหละ ไม่มีอะไรพูดกลัวตายไงพู
<laughs> แล้วผมไม่เข้าใจเรื่องแขนกันเลยเชือก
ดกบเกลื่อนเฮ้ย ทำไมมาร้องอ้อวะอยู่ดีแม่งจอขาวดำ เฮ้ยอะไรวะ อยู่ดีจอขาวดำเฉย อะไรอะเมื่อกี้เป็นไรอะ เฮ้ยเป็นไร นายเป็นไรเปล่าเพื่อน
มีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
เอาละครับตอนนี้ กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เล่น DayZ ไม่ได้เล่นคนผี เฮ้ยลูกเทพอะ
ศพแม่งโดนยิงเละอะ แม่งปืนร่วงกันเต็มอะ
<laughs>
ดูเด เฮ้ยจะกดดูทำไมหลายรอบวะไฮบอดี้ตายแน่นอนนะ ปืนมอซินอะไรช่วงนี้แบบเฮ้ยเจอแล้วคนเกิด เรียบร้อย
ไม่เกิดเหรอ
วู้ฮู้ตายวู้ฮู้เกิดต่อหน้าต่อตากูงี้ก็เสร็จสิจ้าอ้าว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  ปืนโมซินทหารซะด้วยของท่าจะเยอะ แต่ลักษณะนี้กูคงไม่ใช้โมซินแน่นอน เดี๋ยวจะมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวดูศพก่อน ของเขาท่าจะดีเนี่ยใส่กระเป๋าเกย์ด้วยกระเป๋าชาวเกย์
สีม่วง กระเป๋าพี่หรือเปล่า
สงสัยกระเป๋ากูสีม่วงเลยตอนนั้นอะ ไอสัตว์ เดี๋ยวไปเดินยังเล็งไม่ได้ โอเค ตายแน่นอน หามุมหมอไอ้เหี้ยจะมีใครเดินมาไหมเนี่ย โหกระสุนอย่างเยอะ กระเป๋าพังไหมเนี่ย
โอ้โห
เอากระเป๋าพังได้ไงวะไอ้เหี้ยกูยิงหัวนะเฮ้ย เฮ้ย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 
กระสุนก็ไหลเข้าคอโดนกระเป๋า
สงสัย กระสุนแรงไม่ต้องการตอนเนี้ยกูต้องการแม่งมี AKS ด้วยถือ AKS 2อันซ้อนเลยนะ เย็ดโดกเย็ดโค
ศพพี่แน่ๆเลยผมว่ามันมีกล้องพี่ยูโรโคปะ
มี
สีปืนอะสีเขียว
สงสัย พี่ ใช่สีเขียว
ของพี่แน่ๆเลย
กูว่าและเดี๋ยวดูหมวกก่อนเฮ้ยมีคนกินด้วย
ระวังระวัง
กูว่าแม่งไอ้นี่ไงเลยอาจจะเล่นอยู่แล้วหลุดก็ได้ก็แล้วเข้ามาใหม่อะไรอย่างงี้เปล่าวะ
ใช่
ว่าปะ ยังคิดเหมือนพี่ใช่ไหม B2
ถั่วต้วม
กูนั่งเนี้ยแหละใครมาก็เดี๋ยวเจอกัน กูนั่งเรื่อยๆเรายาวกูรู้น้องๆก็ดูแบบเพลินๆไม่ซีเรียสเลยใช่ไหมฮะคนดู รอเรื่อยๆใช่ไหมชิวๆไม่ต้องรีบใช่ไหม เดี๋ยวสปริงกระสุนออกก่อนไอ้สัตว์ เจ็ค ถอดมา เป็นของกู นี่ปืนสั้น เสื้อเกราะของเต็มว่ะ ไหนว่าปืนไอ้นี่ป่ะลองไอ้เนี่ยอะไรวะลองฮอมเฮียอะไรน่ะ
บางวัน
ลองฮอนก็เป็น .A นะ
ทุยไม่ใช่แล้วพี่คนละอันกันแล้ว
<laughs> มันโมบ้า
<laughs>
แต่เนี่ยผมก็อยู่ในอาการที่แบบตกใจนิดนึงนะฮะนี่ปืนลองฮอน
สาวบ้าตกใจตอนนี้
ตกใจมากเลย ว้ายตายกลัวจังเลย
<laughs>
ตอนนี้ก็ไม่มีจำเป็นละมีค่ากูก็สบายใจละ ส่วนกางเกงก็ยังดาเบลลี่ damage เอ้าใส่ barely damage ได้ไงวะกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะ <laughs> เย็ดโดเย็ดโคก
เกาไข่มากพี่เกมพังเลย
ใส่กูเกาไข่เยอะเกินไปขอโทษ
<laughs> สั่งครั้งเดะ
เดี๋ยวเก็บขวานตอนนี้ผมรู้สึกผมลีลาผมทำอะไรไม่ก็ถูกนิดนึงนะฮะคือถ้าพูดจริงอะตอนนี้ผมสติไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะอยู่ประมาณสัก 60%
ไข่สั่นเอ้ยหัวใจสั่น
มือสั่นมือสั่นดิ <laughs> เล่นมุกไม่ค่อยตรงกันเลยเนี่ย
ทำไรพี่ ทำไรพี่มือสั่น
<laughs> จะว้าว <laughs> เฮ้ยดิทะลึ่ง
ผมถามพี่พี่พูดพี่เอง
อ๋อเหรอ
เจอคนจะลงเจอคนไหมน่ะ
ผมแม่งใส่แว่นโคตรหล่อไอสัตว์แม่งหน้าหนุ่มอเมริกันเนี่ย ยอด
<laughs>
แต่หล่อน้อยกว่ากูนิดนึงนะ พูดเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เลย มาเดี๋ยวไปดูต่อว่าชั้นต่อไปจะมีที่อะไรนะครับ เฮ้ยลืมกระเป๋าโอ้กระเป๋าแม่งรูนช่างไม่เอาไม่หล่อด้วยกระเป๋าเนี้ยหล่อละ ซ้อนศพแม่งก่อน
กระเป๋าสีอะไร
สีดูหุ้ม เฮ้ยซ่อนได้เดี๋ยวโอ้โหมันไม่ขึ้นนะเอออ้าวขึ้นแล้วหาย
สีดูหุ้มซุ่มดู
มา หู <laughs> มาฮะไปเดินต่อไร้สาระกันพอตัวแล้วนะครับ
โห
แม่งเกิดอัดต่อหน้าต่อตา ผมหอนาฬิกานี่ก็แบบบันเทิงดีนะท่านผู้ชมมีอะไรให้เล่นเรื่อยๆเลย แล้วไม่มีใครอยู่ข้างบนใช่ไหม ไปดูเก็บศพดีกว่าฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนมาเก็บศพแน่นอน
เจอคนตลอดเลย
เสียงแม่งมีแบบคนสปริงกระสุนอยู่อะ
บั๊กหรือเปล่าพี่มันอยู่บนข้างบนไอ้นี่หรือเปล่า ดาดฟ้า
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ ทั้งสิ่งมันต้องลองพี่ไปถึงขนาดไหนแล้วต้องขึ้นไปดูแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ไล่ดูศพข้างล่างก่อนเผื่อบางทีมันจะไอ้นี่ไป ไอ้นี่ก็แบบโหเฟ
ผมเป็นคนมันโดอยู่
รมเลยอยู่ที่10อยู่ที่9เนี่ยเหมือนเมื่อกี้เด้เลยแต่เดี๋ยวต้องมีคนอยู่แล้วล่ะ เหมือนแบบพวกเราเนี่ยมาชุมนุม ตั้งกลุ่มใจรักสมัครสมานเอ้าเอ้า สวัสดี <laughs> ทำไมท่าตายนายเฮ้ยแบบแพงกิ้งมากอะ <laughs> กระโปรงก็ย้ายใหญ่ดูสิโอ้โหตุงไม่ใช่เลยนะเนี่ย ผมไม่เล็กนะครับ เฮ้ย เหี้ยเสียงอะไรวะ เหมือนเสียงคนกดไมค์อะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว งานมาแล้ว จะเป็นเสียงเดินซะด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
คุณริวสัมผัสอะไรได้ไหมครับ
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ริวยุ่งหน่อยเถอะ ช่วยกูบ้าง
ดีออกเกมมาแล้ว
ริวเกิดไหนริว
อยู่หน้าหมู่บ้านฮามาชาโวครับที่พี่จับเขาไปต่อยมวยอ่ะ
อ๋อเฮ้ย
ที่พี่จับแฟนคลับพี่ไปต่อยมวยอ่ะ
มันเจอคน อ๋อไอสัตว์คนตาย
มีคนเห็นพี่เต้ยพี่โพสต์รูปลงวีดีโอลงไปบอกทำไมพี่ทำ FC อย่างนี้เนี่ยโอ้โห
<laughs> แหมมันเป็นเกมน้องๆคิดมากไปได้
เขาอุตส่าห์ดู
เออ พี่ยิงเขาพี่ยังไม่คิดมากเลย มีใครไหมเฮ้ยชุบ โอ้ศพเยอะว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะฮะเนี่ยแหละฮะจุดตาย เดี๋ยวดูกัน ต้องชักปืนด้วยฮะไม่ชักปืนไม่ได้เกมนี้ เดินตัวเปล่าดิไม่หล่อเลยอะ ตรงนี้นี่พูดเลย อึ๊บทำไมกูต้องโยกหัวตามมันด้วยวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ช่องแคบมากเลย เฮ้ยเสียงคนกิน ชัดมากอะ
มีแน่นอนพี่ผมว่ามีคนแน่นอน
เฮ้ยมันจะมีเสียงพูดด้วย
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เปล่า
ไม่ใช่ผู้หญิงเสียงผู้ชาย เสียงแว่วๆ กูไม่เสียวกูเสียวกูโดนยิงจากข้างบนเนี่ยแหละ โอเค เสียงซอมบี้ก็อึกฮักอึกฮัก ตอนนี้พี่ต้องการอาหารอย่างมาก
ตกลงมีวิแววเจอคนไหม
ไม่เจอว่ะ
<laughs>
เฮ้ยมันไม่เจอเลยเนี่ยแล้วเสียงแม่ง ทำกูหลอนไง
เจนสัมผัสได้ค่ะ ว่ามีพลังงานบางอย่าง
พลังงานอะไรคะเจน เจนเพิ่งตายไปเมื่อกี้เองนะคะ ลงแล้วกู
กดไมค์พูดเลยพี่ Hey you motherfucker
<laughs>
boxing ท้าต่อยมวยเลย
โอ้อีกแล้วเหรอกูว่าคงมวยยากงานนี้ปืนล้วนๆ
<laughs>
reload แบบเต็มๆเลยอ่ะกูว่ามีคนเกิดแน่นอน
เนี่ย
ใช่แล้ว
เอาแล้ว เอาเร็ว
มีแน่นอน
เอาเร็วเอาเร็ว
เฮ้ยเจอแล้วว่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอสัตว์เล็งปืนรอกูเลย
คนเดิมวะพี่ยังไง
ไม่รู้ มันตายจ้า
พี่มันตายเหรอ
เออมันยิงขึ้นมาข้างบนกูยิงพี่ลงไปข้างล่างไอ้นี่ประวัติที่ฆ่าเราอะเป่าส้มเนี่ย
น่าจะใช่มันมีของอะไรไหมพี่
มีเต็มละใช้ AKS ด้วย กูกะแล้วได้ยินเสียงคนเกิดหูกูไม่เคยพลาด หูเต้ยจิตสัมผัส คน AKS ด้วย ตายยังเช็คก่อน
อาจทันไหมพี่
อาจจะสลบโอ้ยตายจริงๆด้วย
อาจทันไหม
ทัน
<laughs>
ขอกระสุน AKS แล้วกัน
เพิ่งบอกจบคลิปไปไม่ถึง10 วิเจอเลย
โอ้โห ไอสัตว์กระเป๋าแม่ง ของอย่าง
รู้เยอะ
ขอเลยแล้วกัน
ขอเลยแล้วกัน
เนี่ยสิ่งที่กูไม่เอา มันมีบางอย่างที่พี่ไม่ต้องการด้วย
อะไรอ่ะ
เยอะว่ะ เดี๋ยวเก็บมาก่อนแล้วกัน
อ่ะแล้วที่บอกบางอย่าง
บางอย่างไง เอ้า
อ่ะ
แม่งบั๊กไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงใครพันแบนเนต
เอาแล้วอันนี้ไม่เคยมีคนบักนะพี่ไม่เคยมีบักนะผมไม่เคยไดีเลย
โอเคกู
เอาแล้ว
ว่าก็มีเรื่องแล้วล่ะงานเนี้ย ใจเย็นเต้ยใจเย็นเต้ยตั้งสติเต้ย เต้ยตั้งสติเต้ย เอา
สติมาปัญญาเกิด
สติเตลิดก็เกิดปัญหาสติมาหมาไม่กัดสติสะบัดก็กัดกับหมาแฮ่
สติตะเลิด
มุกคอมโบไง เดี๋ยวทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนี่ไม่จำเป็น
ผมคิดไม่ได้เลยเนี่ยพี่แม่งเมฟอ่ะ
นี่ก็ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น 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 ไม่มีเหี้ยจำเป็นเลยใช่ไหมนะกู นี่กระสุนนี่แม่งจำเป็นสัสๆกลับมา ถุงมือด้วยการแต่งตัวของมึงนี่เกือบรอแล้ว เสียวคนมันก็เนี่ยใช่ไม่เสียวคือตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลยนะฮะถ้าเก็บของเนี่ย ใช่ตัวเดิมบอที่ยิงกูตอนนั้นอะ เป็นไงล่ะคนหล่อมาเอาคืนอย่างเงี้ยแหละ ทำใจ มันยังไม่จบศึกเนี้ยยังอีกนาน <laughs>